เสาไฟฟ้า หม้อแปลงไฟ จะส่งผลร้ายในรัศมี 40 เมตร ต้องห้อยน้ำเต้าแก้ไขจริงไหม เรื่องระยะห่างเสาไฟฟ้าแรงสูงและหม้อแปลงไฟฟ้า ที่ซินแสบางท่านออกมาให้ข้อมูลในเชิงลบว่า จะส่งผลต่อสุขภาพในระยะรัศมี 40 เมตร โดยวิธีการแก้ไขพลังงานที่เกิดจากเสาไฟฟ้า หม้อแปลงไฟ จะต้องแก้ไขด้วยการห้อยน้ำเต้าเพื่อดูดซับพลังงานร้าย คำถามคือ ถ้าส่งผลร้ายในระยะ 40 เมตร เป็นรัศมีวงกลม บ้านแทบทุกหลังที่อยู่ในระยะ 40 เมตร แล้วไม่ได้ห้อยน้ำเต้าไว้หน้าบ้าน จะต้องส่งผลร้ายทุกหลังจริงหรือไม่ น้ำเต้าสามารถแก้ไขพลังงานสนามคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า EMF ได้จริงหรือไม่ วันนี้ผมลองค้นหาข้อมูลด้วย ChatGPT เพื่อให้ระบบ AI ช่วยค้นหาข้อมูลในเชิงวิทยาศาสตร์ เพื่อมาตอบคำถามที่หลาย ๆ ท่านสงสัยว่า เสาไฟฟ้าแรงสูง หม้อแปลงไฟฟ้า ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างไร มีวิธีการป้องกันในลักษณะไหน และน้ำเต้าฮวงจุ้ยสามารถนำมาแก้ไขพลังงาน
คลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้า
ที่ส่งผลร้ายต่อสุขภาพได้จริงหรือไม่ ท่านจะได้มีข้อมูลที่แท้จริงในเชิงวิทยาศาสตร์ ที่สามารถนำมาวิเคราะห์ในความเชื่อที่ถูกครอบงำด้วยความกลัว จากซินแสบางท่าน เพื่อหาผลประโยชน์จากผู้ที่ไม่มีความรู้ในเรื่องฮวงจุ้ย มาให้ท่านลองศึกษาดูครับ ระยะห่างเสาไฟฟ้า หม้อแปลงไฟที่ส่งผลต่อสุขภาพคือกี่เมตร คำตอบคือ ระยะห่างของเสาไฟฟ้าแรงสูงและหม้อแปลงไฟฟ้า ที่อาจส่งผลต่อสุขภาพ ขึ้นอยู่กับระดับสนามแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ EMF ที่แผ่ออกมา โดยทั่วไปหน่วยงานด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อม มีข้อกำหนดและคำแนะนำเกี่ยวกับระยะห่างที่ปลอดภัยดังต่อไปนี้ 1. เสาไฟฟ้าแรงสูง สายไฟฟ้าแรงสูง 115 kV ควรอยู่ห่างประมาณ 20-30 เมตร เสาไฟฟ้าแรงสูง 230 kV ควรอยู่ห่างประมาณ 40-50 เมตร สายไฟฟ้าแรงสูง 500 kV ควรอยู่ห่างมากกว่า 100 เมตร ค่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะลดลงเมื่ออยู่ห่างจากสายไฟ โดยปกติแล้วค่าปลอดภัยที่องค์การอนามัยโลก WHO แนะนำคือต่ำกว่า 0.4 ไมโครเทสลา 2. หม้อแปลงไฟฟ้า หม้อแปลงไฟฟ้าตามเสาไฟฟ้าไม่ควรอยู่ใกล้กว่า 3-5 เมตร จากตัวหม้อแปลง หม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่ในสถานีย่อยไฟฟ้า ควรอยู่ห่างประมาณ 10-20 เมตร ความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากสนามแม่เหล็กไฟฟ้า แม้ว่างานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถสรุปได้แน่ชัดว่า EMF จากสายไฟแรงสูงและหม้อแปลงทำให้เกิดโรคร้ายแรง แต่บางข้อมูลเชื่อมโยง EMF กับความเสี่ยงของโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวในเด็ก และปัญหาสุขภาพบางอย่าง เช่น อาการปวดศีรษะ นอนไม่หลับ หรือเครียดเรื้อรัง สรุปคำแนะนำ ควรอยู่ห่างจากสายไฟแรงสูงไม่น้อยกว่า 20-50 เมตร ขึ้นอยู่กับระดับแรงดันไฟฟ้า หม้อแปลงไฟฟ้าควรอยู่ห่างอย่างน้อย 3-5 เมตร หากกังวลเกี่ยวกับสนามแม่เหล็กไฟฟ้า สามารถใช้เครื่องวัด EMF ตรวจสอบระดับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในพื้นที่ที่อยู่อาศัย ถ้าบ้านอยู่ใกล้หม้อแปลงไฟฟ้าแก้ไขอย่างไร ถ้าบ้านอยู่ใกล้หม้อแปลงไฟฟ้าและกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของสนามแม่เหล็กไฟฟ้า EMF มีวิธีแก้ไขดังนี้ 1. วัดระดับสนามแม่เหล็กไฟฟ้า EMF ก่อน โดยใช้เครื่องวัด EMF เพื่อตรวจสอบค่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในบ้าน ค่าที่องค์กรอนามัยโลก WHO แนะนำว่าปลอดภัยก็คือต่ำกว่า 0.4 ไมโครเทสลา หากค่าที่วัดได้สูงกว่ามาตรฐาน อาจต้องพิจารณาวิธีป้องกันเพิ่มเติม 2. เพิ่มระยะห่างจากหม้อแปลง หากเป็นไปได้เปลี่ยนตำแหน่งห้องนอนหรือพื้นที่ใช้งานหลักให้อยู่ห่างจากหม้อแปลงไฟมากที่สุด หากเป็นอาคารสูง ควรเลือกอยู่ชั้นบนเพราะสนามแม่เหล็กไฟฟ้าจะลดลงเมื่ออยู่สูงขึ้น 3. ใช้ฉนวนกันสนามแม่เหล็กไฟฟ้า วัสดุที่สามารถลดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าได้ ได้แก่ แผ่นโลหะผสม เช่น MU Metal หรืออลูมิเนียม ผนังปูนหนาและเหล็กเสริม สนามแม่เหล็กจะลดลงได้เล็กน้อย สามารถติดตั้งแผ่นป้องกัน EMF หรือม่านป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ 4. ปรับการใช้งานพื้นที่ในบ้าน หลีกเลี่ยงการวางเตียงนอน โต๊ะทำงาน หรือโซฟา ติดกับผนังที่มีหม้อแปลงไฟฟ้าอยู่ด้านหลัง ถ้าหม้อแปลงอยู่ใกล้สวนหรือลานบ้าน อาจปรับพื้นที่ใช้สอยไปยังโซนที่อยู่ไกลกว่า 5. ปลูกต้นไม้เป็นแนวกันสนามแม่เหล็ก การปลูกต้นไม้ใหญ่ เช่น ต้นไทร มะม่วง หรือต้นไผ่ อาจช่วยลดทอนความเข้มของสนามแม่เหล็กได้บางส่วน ทำรั้วกั้นเพื่อสร้างระยะห่างระหว่างตัวบ้านกับหม้อแปลง 6. ขอให้การไฟฟ้าย้ายหม้อแปลง ในกรณีที่จำเป็นมาก หากหม้อแปลงอยู่ใกล้บ้านมากเกินไป สามารถยื่นเรื่องร้องขอให้การไฟฟ้าตรวจสอบและพิจารณาย้ายจุดติดตั้ง ขึ้นอยู่กับพื้นที่และข้อกำหนดของการไฟฟ้า อาจต้องมีการหารือกับชุมชนหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สรุป วัดค่า EMF ก่อนเพื่อตรวจสอบระดับอันตราย เพิ่มระยะห่างระหว่างพื้นที่ใช้งานหลักกับหม้อแปลง ใช้วัสดุกันคลื่นแม่เหล็ก เช่น โลหะบางประเภท และแผ่นฉนวน ปรับเปลี่ยนการใช้พื้นที่ในบ้านและปลูกต้นไม้เป็นแนวกั้น ติดต่อการไฟฟ้าหากพบว่าหม้อแปลงอยู่ในจุดที่ส่งผลกระทบรุนแรง คำถามต่อมา ห้อยน้ำเต้าฮวงจุ้ยแก้ไขคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ที่ส่งผลต่อสุขภาพได้หรือไม่ น้ำเต้าฮวงจุ้ยเป็นเครื่องรางที่ใช้กันในศาสตร์ฮวงจุ้ย เชื่อกันว่ามีพลังช่วยดูดซับพลังงานลบ และปรับสมดุลพลังงานในบ้าน อย่างไรก็ตามไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่ยืนยันได้ว่าน้ำเต้าฮวงจุ้ยสามารถลดหรือป้องกันคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้า EMF ได้ เหตุผลที่น้ำเต้าฮวงจุ้ยไม่สามารถแก้ไข EMF ได้ 1. คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นพลังงานทางฟิสิกส์ สนามแม่เหล็กไฟฟ้า EMF มาจากแหล่งพลังงานไฟฟ้า เช่น สายไฟฟ้าแรงสูง หม้อแปลงไฟฟ้า และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งต้องใช้วิธีทางฟิสิกส์ในการลดทอน เช่น ฉนวนกันคลื่นแม่เหล็ก หรือการเพิ่มระยะห่าง 2. วัสดุของน้ำเต้าฮวงจุ้ยไม่มีคุณสมบัติป้องกัน EMF น้ำเต้าที่ใช้ในฮวงจุ้ยมักทำจากไม้ ทองเหลือง หรือโลหะบาง ซึ่งไม่มีคุณสมบัติในการป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. หลักการป้องกัน EMF ต้องใช้วัสดุเฉพาะทาง การลดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต้องใช้วัสดุเฉพาะ เช่น MU Metal แผ่นเหล็กหนา อลูมิเนียม หรือโครงสร้างปูนที่มีเหล็กเสริม วิธีป้องกัน EMF ที่ได้ผลจริง หากกังวลเรื่องผลกระทบจากสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ควรใช้วิธีเหล่านี้แทน 1. วัดค่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า EMF เพื่อตรวจสอบระดับความเข้มข้น 2. เพิ่มระยะห่างจากแหล่งกำเนิด EMF เช่นหม้อแปลงไฟฟ้า สายไฟแรงสูง 3. ใช้วัสดุป้องกัน EMF เช่นแผ่นโลหะ MU Metal หรือฉนวนกันคลื่น 4. จัดบ้านให้เหมาะสม เช่น ไม่วางเตียงนอนใกล้หม้อแปลงไฟฟ้า สรุป น้ำเต้าฮวงจุ้ยเป็นเครื่องรางที่ช่วยด้านจิตใจและความเชื่อตามศาสตร์ฮวงจุ้ย แต่ไม่สามารถป้องกันหรือแก้ไขคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้จริง หากต้องการป้องกัน EMF ควรใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์ เช่น การเพิ่มระยะห่าง และใช้วัสดุป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าโดยตรง ครับ